ว่าจังไดจะได้มาทาง
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สำหรับในช่วงเช้า
FC สวนดาบนาครับ
แม่ก็รับรถโดยสารนะคะ
ดาบนาพาเฮ็ดพาทำ
รับรถโดยสารที่ศาลากลาง
เมื่อนี้ดาบนาจะพาเพื่อนๆ
ทางผู้ช่วยก็คอยมาคอยดูคอย
มาเบิงมาชมสวนทุเรียนเนาะครับเนาะ
ดูมาด้วยนะคะเพื่อความ
ช่วงนี้ก็ฝนตกชุกแน่ครับ
รวดเร็ว เรียบร้อยนะคะในการ
พาเพื่อนๆมาเบิง
นะคะเพราะฉะนั้นก็
ทุเรียนต้นคูนะครับเนาะที่ดาบนาปลูกไว้สวน
ลูกหลานเฮ็ดให้
ทุเรียนปลูกในคันนาเนาะพี่น้องเนาะ
มาตรวจก่อน นะคะเพราะว่าการเรียนในการ
ก็สวยงามดีครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนก็ตกชุกแน่ แดดก็บ่ค่อยมีเนาะครับพี่น้องเนาะ
ช่วงเช้านี้นะคะก็คงขอยุติประชาสัมพันธ์
ก็ ระวังกันนะครับเนาะเชื้อราก็สิลงพวกเชื้อราอัน ช่วงที่ว่าแดดบ่ค่อยมีจังซี่นะส่วนมากจะเป็นพวกเชื้อรา บิทาเลียมเนาะครับเนาะครับพวกเชื้อราพวก ราสนิมเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ตรงไหนที่มันบ่ถึกแดดพี่น้องก็ช่วงต่ำๆจังซี่ก็ มันมักจะขึ้นราสนิมเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นราสนิมราจุดๆขึ้นมาพี่น้อง เฮาก็พยายามแต่งกิ่งให้มันโล่งเนาะพี่น้องเนาะ คันมันครึมๆเนี่ยเฮาก็อย่าแต่งกิ่งได้พี่น้องเด้อให้มันแดดๆสิก่อนเฮาก็แต่งแต่เช้า แผลเขามันจังสิหายดีเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ดาบหน้าก็สิพามาเบิ่ง สวนทุเรียนต้นคูของดาบหน้าปลูกไว้เนาะครับเนาะ กำลังรัดยอดดีครับพี่น้อง ดาบหน้าก็กำลังฉีดยาฆ่าหญ้าไปครับพี่น้องนี่ครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว ดาบหน้าก็สิซื้อยิบซ้ำมาใส่พี่น้อง ฉีดถึกสิก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเด้อนี่คันฉีดยาช่วง ฉีดถึกใบสิก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่ามันแม่นแต่ว่ามันแม่นดูดซึมเนาะ สีรถครับ ดาบหน้าก็ตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้าเนี่ยนะครับพี่น้องเนาะนี่ เอาเศษหญ้าปกโคนเนาะครับเนาะปกโคนออกห่างๆโคนต้นเนี่ยนะครับเนาะ สมมติว่าโคนต้นของเขาเนาะพี่น้องเนาะโคนต้นเขาก็ เลาะซุ้มพุ่มครับก็เลาะปลายซุ้มพุ่มเขาก็เอาหญ้าเศษหญ้าปกออกมาเลยพี่น้อง ปกออกมาเพื่อหยังเพื่อว่าไงเฮ็ดให้ดินเขาบ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ดินมันเป็น มันล้วนซุยเนาะครับพี่น้อง ปัดนี้เขาก็ฉีดยาได้ฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้อง พอฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเขาก็เจแบบว่า ลัดยอดเขากำลังสลัดยอดพี่น้อง เขากำลังสลัดยอดขึ้นครับนี่ ช่วงนี้นั่นใส่ยิบซ้ำได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงที่กำลังสิเข้าปลายฝนต้นหนาว ซ้ำนี่นะใส่ยิบซ้ำนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ต้นละ เครื่องกิโลเด้อพี่น้อง ต้นประมาณนี่ต้นน้อยต้นใหญ่นี่ ต้นละเครื่องกิโลยิบซ้ำพี่น้องเพื่อหยังครับ เพื่อเตรียมความพร้อมเขามันสิเข้าหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมความพร้อมจะเข้าหน้าหนาวเพราะว่า ยิบซ้ำเฮาเนี่ยบาง เลือกยี่ห้อที่ มันมีกำมะถันนำแน่เนาะพี่น้องเด้อ มันมีกำมะถันแน่เพราะว่า กำมะถันนี่ซอยเรื่องแมลงเนาะครับพี่น้องเนาะ เวลาเขาดูดกำมะถันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเทศให้พวกไอ้ใบของ ทุเรียนเฮาเนี่ยมันรสชาติบ่ดีนะครับรสชาติมันเป็นเฟือนเนาะ มันจะเฮ็ดให้พวกแมลงพวกหยังนี่ลดลงแน่เนาะครับพี่น้อง แต่มีแน่พี่น้องครับอัน เขาก็กำลังจะจอดนี่กำลังรัดยอดขึ้นครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้เขา2 ปีก็อีก3 เดือนแล้วพี่น้อง ทุเรียนแปลงนี้เลย2 ปีกับ3 เดือนนี่แหละครับ ทุเรียนต้นคูดับหน้าผ้ามาเบิง ก็ถือว่า งามดีพี่น้องถือว่าใช้ได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อยิบซ้ำช่วงนี้ใส่เลยเด้อครับเด้อ ก่อนที่เข้าหน้าฝนต้นหนาวนี่ครับ เฮ็ดให้ใบเฮา บ่ได้ขาด อาหารรองเนาะครับเนาะ ช่วงที่เข้าหน้าหนาวนี่เขาจะได้ ปรับปรุงตัวดีนะครับเนาะเขาจะได้ เตรียมความพร้อมในการเข้าหน้าหนาวพี่น้อง ช่วงนี้ใส่ประโยชน์ครับ ดับหน้าจะพาเบิ่งครับพี่น้องครับ ดาบหน้าก็ใส่ปุ๋ยสูตร15 5 20ด้วยพี่น้องใส่มาตลอดแต่น้อยต้นใหญ่เลยครับเด้อ ดาบหน้าบ่เคยเปลี่ยนสูตรทุกเทียครับ ใส่15 5 20เขาก็กำลังรัดยอดดีพี่น้อง ดาบหน้าเฮ็ดแบบลดต้นทุนไหมครับพี่น้องเคมีก็จริงอยู่ ดาบหน้าซื้อแม่ปุ๋ยมานั่น ซื้อแม่ปุ๋ยมาแค่3 สอบพี่น้องปีนี้ดาบหน้ายังใส่บ้านเหมือนอยู่ยังเหลือเครื่องกับยางละเครื่องกับสอบพี่น้อง ก็มีแมงกินแน่เด้อพี่น้องได้อดาบหน้าก็ บ่ค่อยได้ฉีดยาปานใดเด้อครับ ฉีดถึงแต่รอบอู้นรอบที่ว่านั่นกันแมลง อัน ด้วงโหนดยาวเนาะครับน้องพี่น้อง ที่ดาบหน้าบอกตัวยาไปนั่นนะครับ ดาบหน้าก็ฉีดแต่คุณละครับ ก็พามาเบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งครับ ก็มีแมงจ่อกินแน่ครับพี่น้องกันครับ ดาบหน้าก็ใส่เดือนละเที่ยแน่2 เดือนเที่ยแน่จังซี่พี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ใส่หลายปานใดครับปุ๋ยส่วนใหญ่ดาบหน้าสิตัดหญ้าแล้วเอาถมโค่นไหมครับ ตัดหญ้าแล้วก็ถมโค่นเขาครับพี่น้องถมโค่นถมโค่นถมออกถมออกนะครับนี่แบบนี้พี่น้องนี่ครับ แบบนี้ครับนี่ดาบหน้าจะขวดให้เบิ่งเด้อนี่ครับนี่เห็นบ่มันมีพวกไส้เดือนนี่พวกกิ้งกือเต็มเลยพี่น้องนี่ละหักขาวออกมาเลยครับนี่ ดาบหน้าโพะไว้ครับ เวลาเขาใส่ปุ๋ยเคมีใส่หยังมันก็จะได้บ่สัมผัสหากโดยตรงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่างามดีครับพี่น้อง เฮ็ดแบบดาบหน้านี่ก็ ก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องก็บ่แม่นว่าสิเคมีตลอดได้พี่น้องเห็นบ่ครับนั่น มันก็มีห้อยกินแน่เนาะครับเนาะ มีแมงกินแน่ครับพี่น้องแต่ว่า ยอดของเขาครับพี่น้องเอ้ยใบใหญ่ใบยาวยอดอวบดีเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง2 ปีก็อีก3 เดือนพี่น้อง ดาบหน้าปลูกไว้ ต้นคูเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งซุ่มนี่แน่พี่น้องเนี่ยดาบหน้าจะพาเบิ่งนี่ ไอ้พวกนี้ปลูกเสริมดอกครับ มันบ่งามดาบหน้าก็เลยถอนขึ้น ปลูกก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ ปลูกเสริมครับพี่น้องนะดาบหน้าพาเบิ่งเนาะมื้อนี้ อากาศครึมๆแน่ก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียนเนาะ เพื่อนครับเพื่อนๆครับ อันนี้กับปีกว่าๆคือกันครับดาบหน้าถอนเนาะ ถอนต้นมันบ่งามบอกไหมครับ ถอนต้นบ่งามบอกแล้วก็ เบิ่งลำต้นของเขาได้เพียงเนาะ แตกไล่ง่ายดีครับพี่น้อง ก็บ่ถือว่าเป็นเคมีโดยตรงดอกพี่น้องก็ใส่อ้อยๆเพื่อให้ขึ้นซื่อๆครับนี่เห็นบ่ครับนี่ ตามหน้าตัดหญ้านี่ตัดหญ้าแล้วก็โปะใส่โปะเลยเด้อครับพี่น้อง พอเฮาโปะหญ้าแล้วเวลาหญ้ามันขึ้นบาดนี้เฮาฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าก็สิบ่สัมผัสกับรากของเขาโดยตรงเลยพี่น้องเขาก็ถือแต่ปลายๆเนาะเพราะว่าคันมันลงไปทั้งไตมันก็ถือหญ้าเนาะที่เฮาปลูกไว้เนาะครับเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮาต้นทุเรียนเฮาบ่ส้มบ่แพ้ยาฆ่าหญ้าพี่น้อง นี่เขากำลังรัดยอดขึ้นพี่น้อง ช่วงนี้ครับนี่ สามารถพามาเบิ่งครับนี่ ปลูกเสริมครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้องนี่ แบบ ห้อยอัน ไอ้หนอนทำลายแนนห้อยอันนั้นทำลายแน่ครับพี่น้องนี่ เขาก็รัดยอดดีครับพี่น้องครับ เบิ่งต้นเด้อครับเด้อ ต้นก็สมบูรณ์ดีแดงดีครับพี่น้อง มาเบิ่งต้นนี่ครับที่ดาบหน้าลงคลิปไป ว่าดาบหน้านั่นวิธีการปลูกทุเรียนเล็กเนาะครับพี่น้องเนาะ น่าจะถึงปีแล้วล่ะครับพี่น้องนี่แต่นานยังไม่ถึงปีเนาะครับเนาะหน้าหนาวปีที่แล้วไหมครับที่ดาบหน้าลงคลิปไปเนาะนี่ตัวนี้เนาะครับเนาะ กบทองคำนี่ครับนี่ ที่ดาบหน้าลงคลิปไปว่านั่นวิธีการปลูกทุเรียนเล็กเนาะครับเนาะ วิธีการปลูกทุเรียนเล็กนี่ครับพี่น้อง ถ่วมหัวแล้วครับพี่น้อง ถ่วมหัวดาบหน้าแล้ว แตกยอดรัดดีครับพี่น้องครับเบิ่งครับผมพาเบิ่งได้นี่เนาะ ที่ดาบหน้านั่นลงคลิปไปเนาะ ว่านั่นวิธีการปลูกทุเรียนเล็ก เบิ่งลำต้นเขาได้พี่น้องเด้อ อวบอิ่มดีครับพี่น้อง ยังบ่ทันถึงปีดอกพี่น้องเข้าหน้าหนาวปีนี้นั่นถึงปีพอดีเลยครับ งามแล้วครับพี่น้องท่วมหัวดาบหน้าแล้วครับนี่ ต้นนี้ปลูกหลังต้นนี้นะครับปลูกหลังต้นนี้ประมาณ4 หรือ 5 เดือนนี่แหละครับ ปลูกงามดีครับพี่น้องนี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่จับหน้าอย่างนั้นจะไปตัดหญ้าจะไปกวดถิ่มเลยพี่น้องเด้อกวดใส่โคนจังซี่เลยพี่น้องนี่ให้มันห่างโคนเท่าแน่เนาะครับนี่เนาะนี่ให้มันห่างจักคืบนึงทำนี่ก็ได้พี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นโคนอัน ทุเรียนดาบหน้าบ่ครับนี่มาออกมาทางผีมิเตนหญ้าได้ป่านพี่น้องกันหญ้าที่ดาบหน้าตัดแล้วก็โพะไว้เนาะครับพี่น้องเนาะ โพะไว้จังซี่ได้ครับบ่มีเสียราดอกพี่น้องบ่เห็นขึ้นเสียราจักเทื่อได้ครับ เวลาเฮาหว่านปุ๋ยเคมีมันก็ ค้างอยู่บนหญ้าจังซี่ครับบานที่นี่ ปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ไป สัมผัสกับ หากทุเรียนโดยตรงเขาค่อยได้กินครับเขาค่อยซึมลงดินบาดที่นี่ ทุเรียนเฮาก็แตกยอดรัดยอดดีพี่น้อง มึงนะครับดาบหน้าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ยาวๆเลยนะครับพี่น้องเนาะ ทุเรียนต้นคูของดาบหน้าเนาะครับเนาะ แต่ทางพี่กันนี่ครับพี่น้องนี่หกคือกันครับงานนี่ครับนี่ จักหน่อยกัน ดาบหน้าวานยิบซ้ำแล้วเนี่ย พวกหญ้าขาหญ้าที่มันยุบลงดาบหน้าก็ติดตัดพวกนี้ขึ้นไปถมแล้วครับเนาะ ตัดหญ้าพวกนี้ขึ้นไปถมโค่นอีกครับ เขาก็รัดยอดดีพี่น้องจากยอดงามใบ หนาใบเข้มดีพี่น้อง ใบเขียวใบเข้มดีครับ แทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เลยพี่น้องดาบหน้าใส่ยา ขาหญ้าซีนแล้วก็ใส่ยาหญ้าปกใช่ไหมครับนี่ เกือบทุกต้นครับพี่น้องเบิ่งครับนี่เขากำลังรัดยอดครับพี่น้อง เรื่องต้นคูเนาะครับพี่น้องเนาะ ต้นคูดาบหน้าครับผม ช่วงนี้ก็บ่ทันแต่งกิ่งพี่น้อง ฝนมันนั่นยังสุกอยู่ครับอากาศยังปิดอยู่ครับ อากาศบ่เปิด ไปดาบหน้าผ้ายางเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็เบิ่งครับ 2 ปีก็อีก3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ2 ปีก็อีก3 เดือน เบิ่งครับ เบิ่งความสมบูรณ์ของเขาพี่น้อง ดาบหน้าซื้อปุ๋ยมาปีนี้3 สอบเท่านั้นเองนะครับซื้อแม่ปุ๋ยมา3 สอบ ใส่บ้านเหมือนเดียวครับ ยังเหลืออยู่อย่างละเครื่องสอบเลยพี่น้อง ก็ใส่อ้อยๆหวานๆไปแน่ครับ เสริมๆไปน้ำครับ ก็ใส่ปุ๋ยทางใบแน่ครับพี่น้อง ใครอยากได้ ปุ๋ยทางใบก็คอมเมนต์มาด้วยครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าดาบหน้าใส่แบบใดใส่ของไผ่เนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง เขาก็เริ่มจะรัดยอดเกือบทุกต้นพี่น้อง ทุกต้นก็ฉีดยาฆ่าหญ้าแบบนี้กันเมื่อครับนี่ แล้วก็หญ้าปกโคนที่พี่น้องนี่ อย่ากวดถิ่มเด้อสิได้พี่น้องปุ๋ยยางดีเลยครับอีกสักหน่อยเขาก็ ย่อยสลายแล้วครับพี่น้องเนาะ ทุเรียนต้นคู ปลูกอยู่ข้างหน้าพี่น้องปลูกอยู่ข้างหน้า นี่ครับ ฝนตกชุกขนาดใดเขาก็รัดยอดยังคักเลยแตกยอดดีครับพี่น้อง ถ้าช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆผู้ใดอยากได้หน่วยเฮ็ดหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงใบขนาดนี้ให้มันแก่อีกสักหน่อยนึงเขาก็โสบสารหมดพี่น้อง โสบซื่อๆเด้อครับอย่าไปฉีดสารครับโสบซื่อๆแล้วก็เขาก็ใส่ปุ๋ยตัวหลังตัวกลางครับตัวหลังหนักๆเนาะครับเนาะเพื่อ สะสมอาหารไว้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ นี่คือขาดเริ่มจะขาดอาหารร่องแล้วพี่น้องนี่เห็นว่าครับใบเป็นจังซี่นี่ ตัวนี้ ดาบหน้าก็สิได้เฝ้าใส่ยิบซ้ำแล้วครับนี่ กันเป็นแบบนี้นะถึงหน้าหนาวมากใบเอ็นสิโลนนะครับนี่ ขาดแล้วครับนี่ขาดสังกะสีแท้ๆพี่น้องนี่ใบน้อยๆเหี่ยวๆมันหมุนๆแบบนี้นี่ครับนี่ ต้นน่าจะขาดแล้วครับ น่าจะขาดสังกะสีขาดอาหารร่องแล้วครับนี่อาหารร่องครับขาดแล้วครับต้นนี้ครับพี่น้อง ก็ต้องเฝ้าแก่ครับ เพราะว่าเขาเฮ็ด เขาดึงสารอาหารแห้งปวดพี่น้องต้นนี้ครับนี่ ดึงสารอาหารแห้งปวดครับน่าจะระบบรากของผมต้นนี้น่าจะบ่ เขาท่าแล้วพี่น้องนี่ พ่อเขาดึง สารอาหารมา เลี้ยงยอดแห้งเกินไปพี่น้องที่นี่สารอาหารบ่พอพี่น้อง ใบเขาก็จะเริ่มโลนแน่เล็กน้อยนะครับนั่นครับนั่น ใบแก่เขาจะเริ่มโลนเขานั่น ผมต้องเติม ธาตุอาหารรองให้เขาแหละครับต้นนี้ครับ เป็นพิเศษกระมูนะครับต้นนี้ เพราะใบเขาเลยเริ่มจะขาดสังกะสีแล้วพี่น้องนี่ดูเบื้องแล้ว ครับนี่พี่น้องต้นเห็นแล้วครับอาการเป็นนี่เขาก็ลืมเฝ้าแก่แล้วพี่น้องเนาะ เพราะเขาหนาหนาวเขาสิแบบมันสิสาหัสกับข้อมูลในต้นนี้ครับนี่มันสิบ่ได้การเขาเฝ้าเฮ็ด ตัวใบพวกนี้มันสิใหญ่มันสีเขียว อันซอยเหลือตัวเองได้เนาะครับใบแก่พวกนี้อาจจะโดนนะครับนี่ อาจจะโดนลงเหมือนเท่ากับเฝ้าแก่สิทธิ์ให้เขาไว้เนาะครับเนาะ อาหารทางด่วน ไปพี่น้องไปเบิ่งเป็นหลายๆต้นครับ บางต้นก็อาการบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ต้นคู่พี่น้องก็อยู่ประมาณได้อยู่ประมาณนี้ครับเกือบทุกต้นก็เสมอกันครับอยู่เสมอกันอยู่ครับพี่น้อง เขาก็กำลังรัดยอดเกือบจะทุกต้นเนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งรับต้นทุกต้นเนี่ยมันแดงหมดเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ รับต้นของเขาเนี่ยมันสิแตกลายง่าหมดเลยพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับ โคนเขาก็อวบดีพี่น้องนะครับ โคนก็อวบดีอยู่พี่น้อง บ่ค่อยเปลียงปุ๋ยดอกพี่น้องสูตรดาบหน้าเฮ็ดนี่ประหยัดครับประหยัดต้นทุนครับ ประหยัดต้นทุน มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา สวนนะครับมาเบิ่งว่าหลังจากฝนตกแล้วอากาศมันสิมีแบบใดบ่เนาะครับฝนชุกๆก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนำเนาะครับเนาะ ใบของเขาใหญ่ดีครับพี่น้อง ต้นคูครับพี่น้องครับทุเรียนต้นคู ก็สมบูรณ์ดีครับพี่น้อง กระสีดผมกระสีดยาเกือบทุกหลุมทุกต้นเนาะครับเนาะ ฉีดยาหมดพี่น้องหมดสวนนั่นแหละ ยังแต่นั้น เดี๋ยวรอให้ ฝนมัน อากาศมันเปิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวดาบหน้าก็สิใส่ยิบซ้ำนี่ก็ ต้นละเครื่องโลแล้วพี่น้องเนาะ เห็นอยู่ดอกเนาะครับพี่น้องเนาะ กำลัง รัดยอดกำลังใบใหญ่ใบเข้มดีพี่น้อง บางต้นก็ขึ้นมาท่านมู เบิ่งโค่นมันพี่น้องเบิ่งโค่นเบิ่งเหงาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเหงา มันอวบสมบูรณ์ดีพี่น้อง ปุ๋ยเคมีกันใส่เดือนละเที่ย อ้อยๆซื่อๆครับบ่ได้ใส่หลายเนาะครับเนาะ ต้นละ3 กรัมแน่4 กรัมแน่เนาะ หวานๆให้สัวส่งผมเนาะพี่น้อง คลิปนี้ดาบหน้ากับพามาเบิ่งสวนพี่น้องทุเรียนต้นคู่ครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับปี2 ปี 3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะให้ดาบหน้าแน่เนาะครับเนาะกดติดตามให้ดาบหน้าแน่ ถ้าบ่เข้าใจบ้างใดถามหน้าเฮ็ดแบบใดก็คอมเมนต์มาถามดาบหน้าเนาะครับเนาะ หรือจะเอาใส่เบอร์ส่วนตัวก็ได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ดาบหน้าก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับครับสวัสดีครับ